ปีชวด ปีขาล ปีมะเส็ง 3 ปีนักษัตร กลางเดือนมิถุนายน ดวงแรงอย่างมาก ดวงชะตาจะผันผวนจะดึงดูดทุกสิ่งอย่าง ระวัง 4 สิ่งนี้จะถูกดึงเข้ามาในชีวิต สำหรับดวงชะตาของแต่ละคนในช่วงเดือนมิถุนายน ไม่ว่าจะเป็นราศีต่างๆทั้ง 12 ราศี หรือแม้แต่ปีเกิดทั้ง 12 ปีนักษัตรนั้น ซึ่งในช่วงนี้ถือว่ามีความสำคัญต่อดวงชะตาอย่างมาก ซึ่งอยู่ในจุดกึ่งกลางของปี และในช่วงนี้มีดาวน้อยใหญ่โคจรเคลื่อนย้ายกันอยู่ตลอด ซึ่งก็จะส่งผลต่อดวงชะตาของ 12 ราศี หรือส่งผลแม้แต่ดวงชะตาของปี 12 นักษัตรด้วยเช่นกัน แต่โดยรวมส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกณฑ์ในเรื่องที่ดีมากกว่า แต่ในคลิปนี้จะกล่าวถึงปี 12 นักษัตร ที่มีผลกระทบจากดวงดาวทั้งหลาย ซึ่งจะมีทั้งเรื่องที่ดี และมีเรื่องราวที่ไม่ดีปะปนกันไปในแต่ละช่วงเวลาของปีนักษัตร แต่จะมีเพียง 3 ปีนักษัตรเท่านั้น ที่มีเกณฑ์ดวงในช่วงกลางปี หรือมีเกณฑ์ในช่วงเดือนมิถุนายน ที่มีดวงชะตาที่แรงมาก และมีการผันผวนในช่วงกลางเดือนมิถุนายน ไปจนถึงช่วงสิ้นเดือน ซึ่ง 3 ปีนักษัตรนั้นก็คือ ปีชวด ปีขาล ปีมะเส็ง ซึ่งการผันผวนของดวงชะตาในช่วงกลางเดือนมิถุนายน ไปจนถึงช่วงปลายเดือนมิถุนายนนั้น จะมีทั้งเรื่องราวที่ดี และมีเรื่องราวที่จะต้องระมัดระวัง 1. เพื่อนเก่าจะเข้ามาในชีวิต สำหรับ 3 ปีนักษัตรก็คือ ปีชวด ปีขาล ปีมะเส็ง ซึ่งในช่วงกลางเดือนมิถุนายนไปจนถึงช่วงปลายเดือนมิถุนายนนั้น ผู้ที่เกิดใน 3 ปีนักษัตรนี้ จะเจอคนที่หายหน้าหายตาไปนาน หายไปหลายปี มีโอกาสจะเวียนกลับมาพบเจอกันอีกครั้ง อาจจะเป็นเพื่อนเก่า เพื่อนที่เคยรู้จัก ญาติที่ห่างไกล หรือคนรู้จักที่เคยเจอ เคยร่วมงาน เคยมีเรื่องราวบางอย่างกับผู้ที่เกิดใน 3 ปีนักษัตรนี้ และมีโอกาสจะกลับมาเจอกันอีกครั้ง ไม่ใช่แค่เจอแบบเดินสวนกัน แต่เจอครั้งนี้คือจะเข้ามามีบทบาทในชีวิตของผู้ที่เกิดใน3ปีนักษัตรนี้อีกครั้ง แต่โอกาสสูงที่จะเป็นไปได้ก็คือเพื่อน ที่มีโอกาสจะกลับเข้ามาในชีวิตของผู้ที่เกิดใน3ปีนักษัตรนี้อีกครั้ง หากเพื่อนเก่าที่เข้ามาเป็นคนดี ไม่คิดเอาเปรียบกันและกัน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นสิ่งที่ดี แต่หากเป็นเพื่อนที่ชอบเอารัดเอาเปรียบ ขอให้ผู้ที่เกิดใน3ปีนักษัตร ระวัง3อย่างที่จะทำให้เกิดปัญหากับผู้ที่เกิดใน3ปีนักษัตรนั้นก็คือ 1. เรื่องเวลา 2. ความเกรงใจ 3. เรื่องเงินเงินทองทอง ซึ่งคนที่วนเวียนเข้ามาในชีวิตของผู้ที่เกิดใน3ปีนักษัตรนั้น จะมาทำความลำบากใจ หรือจะเข้ามาสนับสนุน ก็จะไม่พ้น3เรื่องนี้อย่างแน่นอน 2. ช่วงกลางเดือนเงินจะผันผวน สำหรับผู้ที่เกิดใน3ปีนักษัตร ปีชวด ปีขาล ปีมะเส็งนั้น ในช่วงกลางเดือนจะมีการเงินที่ผันผวนมากอยู่พอสมควร หลายท่านอาจจะมีช่วงเวลาติดลบ ติดขัดเงินขาดมือ ในช่วงกลางเดือน และจะมีเหตุหรือมีเรื่องราวบางอย่างที่จะทำให้ทั้ง3ปีนักษัตรนั้น มีเหตุให้ต้องควักต้องจ่ายแบบกระทันหัน บางครั้งเป็นค่าใช้จ่ายของคนอื่นทั้งนั้น แต่ทั้ง3ปีนักษัตรต้องเข้ามารับผิดชอบกับคนอื่นไปด้วย ซึ่งบางครั้งได้เงินมาก็จะต้องนำเงินไปให้คนอื่น เรียกได้ว่าทั้ง3ปีนักษัตรแทบจะไม่ได้ใช้เงินของตัวเองเลย ซึ่งทั้งหมดนี้คือส่วนของรายจ่าย สำหรับรายรับของทั้ง3ปีนักษัตรนั้น ก็จะมีความผันผวนเช่นกัน จะได้เงินแบบไม่ตั้งใจ เป็นเงินที่เข้ามาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว เข้ามาแบบฟลุกๆ เงินที่ไม่คิดว่าจะได้ กลับได้มาแบบง่ายๆ ได้มาแบบงงๆ ซึ่งในช่วงกลางเดือนมิถุนายน การเงินของทั้ง3ปีนักษัตรนั้น บางช่วงก็จะมีใช้แบบเหลือๆ และก็จะมีบางช่วงที่มีเงินขาดมือติดขัดอยู่บ้าง สลับไปมาจนถึงช่วงสิ้นเดือน การเงินต่างๆถึงจะเริ่มนิ่ง ถึงจะอยู่ตัว 3. ช่วงกลางเดือนมิถุนายนจะมีโชค และจะได้โชคจากหญิงสูงวัย ในช่วงกลางเดือนมิถุนายน การเงินของทั้ง3ปีนักษัตรนั้น จะมีการผันผวน แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้นสูงมาก ซึ่งทั้ง3ปีนักษัตรมีดวงชะตาด้านโชคลาภนั้น ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างมาก มีโอกาสจะได้เงินแบบไม่ตั้งใจ ได้เงินก้อนมาแบบฟลุกๆ แต่จะได้มากหรือน้อยนั้นขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละคนที่แตกต่างกัน สำหรับบุคคลที่ถูกโฉลกกับทั้ง3ปีนักษัตรในช่วงเดือนมิถุนายน ก็จะเป็นหญิงสูงวัยหรือหญิงชรา ถือว่าถูกโฉลกกับทั้ง3ปีนักษัตรอย่างมาก มีโอกาสชี้ทาง มีโอกาสทำให้ผู้ที่เกิดใน3ปีนักษัตรนี้ พบเจอกับโชคลาภหรือพบเจอกับลาภลอยได้อย่างง่ายดาย 4. จะพบของมีค่าระหว่างทางของชีวิต สำหรับ3ปีนักษัตรก็คือปีชวด ปีขาล ปีมะเส็งนั้น ในช่วงเดือนมิถุนายน ทั้ง3ปีนักษัตรจะพบเจอของมีค่าระหว่างทางเดินของชีวิต ซึ่งทั้ง3ปีนักษัตรบางท่าน ณตอนนี้อาจจะทำงานหนัก บางท่านอาจจะมีงานปาร์ตี้ มีงานเลี้ยงสังสรรค์อยู่บ่อยครั้ง ซึ่งบางครั้งอาจจะเป็นการทำเพื่อตัวเองมากกว่าคนในครอบครัว จนบางครั้งทำงานหนักจนเกินไป เที่ยวสังสรรค์มากเกินไป ซึ่งอาจจะทำให้มีปัญหาในครอบครัว หลายๆคู่ก็จะยังคงอยู่ในช่วงยังปรับความเข้าใจกันได้ หลายคู่อาจอยู่ในช่วงตึงเครียด และก็มีหลายคู่ด้วยเช่นกัน ที่จะต้องเลิกลากันไป ซึ่งทั้ง3ปีนักษัตรระวังจะรู้สึกหรือนึกคิดช้าไป ควรที่จะจัดสรรเวลาของชีวิต เพื่อคนที่รัก เพื่อคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นเวลาของคู่รัก ของทั้ง3ปีนักษัตรเอง หรือเวลาที่ให้กับลูกหลาน เวลาที่ให้กับพ่อแม่ผู้มีพระคุณต่างๆ ระวังจะพบเห็นหรือเห็นของมีค่าในวันที่สายไป ในวันที่แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว ขอให้ทั้ง3ปีนักษัตรใช้เวลากับสิ่งที่รักให้มากที่สุด และทั้ง3ปีนักษัตรจะพบของที่มีค่ามากที่สุดของชีวิต ในเมื่อพบของที่มีค่าในชีวิตแล้ว ขอให้ทั้ง3ปีนักษัตรระวังการจากลาด้วยเช่นกัน ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ เรื่องราวหรือเหตุการณ์ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั้น ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเราเป็นคนกำหนดเอง ซึ่งหากเราคิดดี ทำดี พูดจาในสิ่งที่ดี เราก็จะพบเจอกับความสุขที่เราสร้างขึ้นมาด้วยตัวเอง ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบ หากฟังแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ซึ่งทุกครั้งที่เราลงคลิปใหม่ๆ หรือทุกครั้งที่เรามีการอัปเดตคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนในมือถือของท่านได้ทันทีครับ